เล่นมาเกือบเดือนแล้วเนี่ย
301 ล้านดักสตีล มัน
เออ
ตีของได้ยาว
เล่นยังไงตายวะเจ๊ไม่เห็นตายเลย
ๆเงอ
เอาล้ม
กระเด็นกระเด็น ถ้าอยู่ในวงเหลืองๆนะ
สุดขอบแล้วอ่ะ
<laughs>
ไปต่อไม่ได้แล้ว
โอ้โหทั้งกวีกิ้งตายคู่เลย นี่พระต้อง56ไวๆ จะได้ชุบได้ คราวนี้น่าจะสบายละ อ้าว บอสเปิดคอนเสิร์ตแล้วไฟพุ่งเนี่ย
วันนี้เด็กๆเป็นอะไรนั่งดูหมาม้าตีบอส
สนุกสนุกด้วย
มันนั่งดูจริงๆนะมันอยู่หลังโซฟานั่งดูหมาตีบอสดูดิ
อืม ถังตาย
แสงเลเซอร์ใส่มัน กระเด็นหัวทิ่มเลย ฝากไปก่อนเทโรบิน
อืม
แล้วมันก็ชอบเดินไป
ฝากไว้อย่าลืมเอาคืน
มันชอบเดินไปที่ไฟเนาะไม่รู้มันเป็นอะไร ดูเจ้ ตกลงจะยืนแท้งบอสหรือจะยืนแท้งลูกบอสเนี่ย
อืม
วิกิ้งลุกเลยลูกไปนอนอะไรตรงนั้นน่ะสั่งซ้ำจัง ลุกเลยลูก
ตาย แล้วทำไมอยู่กับเจ๊หนึ่งสองคนเนี่ยตีมอนสี่ตัว
เออ เราเป็นพวกเก็บกวาดไม่เป็นไรหรอกทำไปเถอะ คนเก่งๆเขาไปแทงบอสดูเจเจดูไปแทงบอสดู
<laughs> อ้าวเจ๊สู้ไปเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย สองวิสองวิสองวิมีฮิวสองวิมีฮิว
ดูดู โอ้ยไม่ตายเลือดเต็มหลอดความตายคืออะไร
เอาแล้ว โอ้โหผมจะตายเอาเนี่ย เอ๊ะ แล้วทำไมโชคแบบ ใส่ไกลยังโดนเลย
เจเจนี่นึกถึงไฟจราจรทุกทีเลย
<laughs> อะไรเขาอุตส่าห์เลือกชุดออกจะสวย
เหรอ
<laughs>
ขอโทษ ดูก่อนแต่ละคน
โอ้ตายเป็นกลุ่ม
อย่าบินหนีสิ
พายุไปกินมาแถมหนึ่งลูก
ปล่อยแสงเลเซอร์ใส่มัน
50คนนี่คือบอสกิว
วัดกิว เมื่อไหร่ เมื่อไหร่เราจะลอง เออ
เมื่อไหร่อ่ะ น่าจะได้เวลาแล้วไง เดี๋ยวลองคิวเดียวสิ ใครมา ไม่ถึง ไม่ถึง ก็ประมาณ
มันต้องไปหากิวที่มีตีเยอะๆอยู่
เออ อืม
ไม่ไหวหรอกมึงรู้จักกิวดิพลังโจมตีแค่นี้เองทีมในกิวแม่งมีสักเท่าไหร่
อ่า ในใจอ่ะคนอยากได้อยากไปอยู่กิวอื่นเลย <laughs>
เออมันจำเป็น
เออมันอย่างนั้นนะคือความจริง
ถ้าจะเล่นต่อยังไงสุดท้ายมันก็ต้องย้ายกิวอ่ะพูดตรง
มันต้องอย่างนั้นอยู่แล้ว
ๆ
คือคิวมัน
ก็ damage มึงแค่เนี้ย คนเล่นมึงมีแค่นี้ไม่กี่คนเอง มึงจะไปเพิ่มอะไรไม่มีคนมาหรอกกิ้ง ไม่มาเล่นตรงนี้ไง
50คนจะไปหาไหนต้อง50คนทำแคปด้วยนะ
เออ
มันไม่ใช่ห้า
ใช่แล้วทุกคนต้อง cap เท่าไหร่
ทุกคนต้องทำแคปด้วยนะ
เออทุกคนต้อง cap มีสี่ห้าหมื่นอ่ะ
เออ
มึงคิดสภาพดูจะไม่มีทาง
โอ้โห ได้กระโปรงเว้ย
ได้เสื้อฟ้าเว้ย
<laughs> โอ้โหเจ๊ได้แก้วโหเจ๊ได้เกือบทุกวันเลยอะ
ไม่ได้อะไรเลย
<laughs> มึงได้ยา
เย้รอบนี้ไม่ตายเลยสักรอบหนึ่ง